สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์หลายๆท่านก็หยุดอยู่บ้านนะคะ ก็มาชมต้นไม้สวยๆนะคะ วันนี้เป็นต้นไม้3นิ้ว ต้นไม้จิ๋วๆนะคะเลี้ยงง่าย มีความสวยงาม ก็มาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกเลยตัวนี้ เรียกว่าหูเสือด่างนะคะ อันนี้หูเสือด่าง ก็เป็นไม้ที่ ปักชำได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ไม่ยากเขาอยู่ได้ทั้งแสงลำไรนะคะ และแสงแดดกลางแจ้งก็สามารถอยู่ได้ ถ้าอยู่กลางแจ้ง ขอบสีใบเขา จะสวยมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีสีชมพู ระเรื่อเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่ม แสงแดดครึ่งวัน แสงแดดลำไรนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เขาจะยืดเร็วนะคะ ตัวนี้อยู่ใต้สแลนนะคะเขาก็จะ ยืดได้เร็วนะคะ ถ้าเรานำออกไปไว้กลางแจ้งกลางแดด ตัวนี้เขาจะ เป็นกอที่แน่นๆ นะคะ แน่นแล้วจะแผ่สวยมากๆ ตัวสับตัวหูเสือด่างนะคะ อันนี้ขอบใบเขาตอนนี้ก็ นิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไอ้ความด่างของเขาเนี่ยขอบด่างๆแบบนี้หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะคะ ไปอยู่ในกลุ่มของไม้ด่าง มีทั้งด่างแท้ๆและ ด่างเทียมๆแบบนี้นะคะ เนี่ยขอบเขา ดูลักษณะขอบนะคะ บางต้น ก็ขาวเยอะนะคะ ขอบด่างเยอะ บางต้นก็ด่างน้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แสงขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของต้นไม้อย่างตัวนี้ ดูความด่างนะคะ ไม่แพ้ไม้ที่มีราคาแพงๆเลยนะคะ ตัวหูเสือด่างอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะคะ เมื่อก่อนกระถางไซส์นี้ ก็อยู่ที่ประมาณ 15 บาทนะคะ 15 บาทถึง 20 บาท ณ ตอนนี้ ราคาหูเสือด่างนะคะ ตกประมาณ 35 อัพแล้วนะคะ 35 50 นะคะ และราคาก็คงจะไปอีกเรื่อยๆนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ดูแลไม่ยากนะคะ ตัวนี้แต่ตลาดก็มีความต้องการอยู่เหมือนกัน ราคาก็ขยับขึ้นมา ใครมีก็แยกขยายพันธุ์เอาไว้ตัดยอดปักนะคะ ลักษณะนี้ถ้าเพื่อนๆจะขยายพันธุ์นะคะ ง่ายมากๆตัวนี้ตัดใต้ข้อนิดนึง ต้นสูงๆแบบนี้ ก็ตัด ใต้ข้อตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปปักชำใน วัสดุที่จะใช้ปักชำก็จะเป็นมะพร้าวสับขุยมะพร้าวได้เลยนะคะ หรือใครมีดินใบก้ามปูก็ใช้ได้ ปักเสร็จก็อย่าไปให้อยู่ร่มเกินไปนะคะ ให้แสงแดดประมาณสัก 60-70% ได้ เขาจะได้ไม่เน่านะคะ ตัวนี้ ก็สวัสดีวันหยุดนะคะทุกๆท่าน ตัวต่อมานะคะ ที่ น่าสนใจ อันนี้ เป็นไม้ที่ เห็นแบบนี้เพื่อนๆบางท่านก็จะคิดว่าเขาชอบอยู่ร่มๆนะคะไม่เจอแสงไม่ได้จริงๆแล้วตัวปีกนางฟ้าอันนี้นะคะ สามารถอยู่กลางแจ้งได้นะคะ ปีกนางฟ้าตัวนี้อยู่กลางแจ้งได้ อย่าให้ชื้นเกินไปการให้น้ำก็ปานกลางสำหรับปีกนางฟ้าตัวนี้ น้ำชื้นแฉะมากๆเขาอาจเน่าได้นะคะ ตัวนี้ใส่กระถาง ฟอร์มสวยๆนำไปแขวนได้นะคะนำไปแขวนตกแต่งที่บริเวณบ้านเราได้เลย ตัวนี้ปีกนางฟ้านะคะ อันนี้ก็ยังเป็นต้นไม้ที่มีราคาอยู่ที่ 25-35 บาทนะคะ ไม้ไม่ด่างก็ราคาปกติ ตัวนี้เรียกว่าปีก นางฟ้านะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มนี้ที่ดูแลง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้ามปูหลุดนะคะ หรือถ้าในทางสมุนไพรเขาจะเรียกว่าปีกแมงสาบนะคะ อันนี้ก็จะถ้าสมุนไพรจะช่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับโรคไตนะคะ อันนี้นำไป ต้มน้ำรับประทานได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ต้องทำจัดให้เป็นกระถางใหญ่ๆนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแล้วนำไปแขวนให้ระยะลงจะสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก้ามปูหลุดขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเหมือนกันนะคะ ตัดบริเวณใต้ข้อปักชำในวัสดุที่มีอยู่นะคะ อยู่ได้ในทุกสภาพดิน ตัวนี้จะอยู่ได้ในทุกสภาพดิน ไม่ทราบผู้ที่รับชมเสียงพินิจ ได้ยินไหมคะ เมื่อวาน สัญญาณขัดข้องปรากฏว่าไลฟ์ไปก็ใช้ไม่ได้เลยนะคะบอกพี่นิดนิดนึงนะคะว่าเสียง ใช้ได้ไหม สวัสดีนะคะ คุณบีมบีมนะคะ ราชินีหินอ่อนเท่าไหร่ป้านิด ราชินีหินอ่อนกระถางไซส์4 นิ้วตอนนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ หน้าร้านพี่นิดก็จำหน่ายอยู่ที่ราคา 80 บาท ราชินีหินอ่อน ฟอร์มเมื่อวานพี่นิดได้ทำคลิปไปเนาะตัวนั้นก็ 4 นิ้วอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ว่างๆก็แวะมาที่ร้านได้นะคะ ส่วนตัวนี้ ก็ ด่างโทนนี้นะคะ อาจจะเป็นที่นิยมนะคะ ต่อไป เป็นต้นกวัก ตระกูลสแยกนะคะ อันนี้ ก็เป็นไม้มงคลคนสมัยก่อนๆนะคะ จะใช้ตัวนี้ตั้งหน้าร้านหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าต้นไม้ตระกูลกวัก แบบนี้ ถือว่าเป็นมงคลนะคะ ความเชื่อก็คือช่วยเสริมสิริมงคล เรียก ความโชคดีนะคะ เรียกลูกค้า มาอุดหนุนที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ถ้ากอใหญ่ๆเขาก็สวยนะคะ อันนี้เราทำเป็นไม้ 3 นิ้วมาอัปเดตได้ประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ก็จะสลบแบบนี้แหละ 3 สัปดาห์นะคะ ก็ ประมาณนี้นานๆไปก็จะ ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ใครที่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็ ตัวนี้ดอกเขาจะสีม่วงนะคะ อันนี้เรียกว่าสายม่าน ก็เป็นไม้ที่คลุมประเภทคลุมพื้น ประเภทที่แขวนแล้วระยะลงนะคะ สายม่านตัวนี้ดอกสีม่วง วันนี้ยังไม่เจอดอกนะคะ ออกดอกวันไหนพี่นิดจะ มาถ่ายให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่า สายม่านนะคะ ตัวนี้เวลาเขาระยะลงจะเหมือนกับสายม่านเลยนะคะ ก็มารู้จักชื่อนะคะ ในไซส์ 3 นิ้วในวันนี้ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นตระกูลไม้อวบน้ำ กุหลาบหิน คาลันโชนะคะ เป็นคาลันโช ต้นเขียว ดอกของตัวนี้จะมีสีส้มสูงได้ประมาณ สูงได้เยอะนะคะ ตัวนี้ประมาณ60 เซน 60-70 เซนได้ ดอกเขาสวยมาก ถ้าเวลาเขาออกดอกนะคะ ตัวนี้เรานำบริเวณ ข้อเขานะคะ ตัดเป็นท่อนๆ แล้วมาปักชำ เขาก็แตกออกมาได้สวยเหมือนกันนะคะ นี้ใช้ได้ทั้งส่วนยอดและส่วนท่อนที่มาปักตัดปักชำนะคะ อันนี้เป็นคารันโชนะคะ เป็นไซส์ 3 นิ้วนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็น บันไดเศรษฐี บันไดสวรรค์นะคะ บันไดเงินนั่นแหละ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ที่ นิยมกันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมมีเท่าไหร่นะคะ ก็ ขายดิบขายดีกันเลย บันไดเศรษฐีตัวนี้นะคะ ก็เวลาปักชำนะคะ ล้างยางออกก่อน หรือจะพักไว้สักประมาณครึ่งวันได้ แล้วนำมา ปักชำลงในวัสดุปลูกขุยมะพร้าวนี่แหละนะคะ เราดูเรื่องความชื้นก็พอนะคะ ปักชำเสร็จตัวนี้ก็ไม่ต้องอบนะคะ วางไว้แบบนี้ ต้องรอเวลาให้รากเขาออกนะคะ พอรากออกเสร็จเราค่อยเติมปุ๋ยให้เขานะคะ ช่วงที่เราปลูกใหม่ๆ อย่าไปใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ พอเขา เริ่มมีรากค่อยใส่ปุ๋ย ตัวนี้รากมีหรือยัง รากจะช้ากว่าตัวอื่นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่ารากมีหรือยัง อ๋อ ตัวนี้ เริ่มมานะคะ อันนี้นานกว่าเพื่อน ตัวนี้น่าจะ6สัปดาห์แล้วนะคะ ใช้เวลานานนะคะ ตัว บันไดเศรษฐี 6 สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถนำไปเปลี่ยนดิน เวลาที่ไม้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ไปเปลี่ยนดินได้ ไปเพิ่มธาตุอาหารให้เขา เพราะในขุยมะพร้าวเขาจะไม่มีธาตุอาหารนะคะ ตัวนี้เราจะต้องเติมปุ๋ยบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะ ปลูก เพื่อให้อยู่ระยะเวลานานๆ เราต้องเปลี่ยนดิน เพิ่ม จะเป็นมูลไส้เดือน มูลวัวเก่าๆ ตัวนี้ก็สามารถนำไปปลูกตัวนี้ได้นะคะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารเขาจะได้เจริญเติบโตแตกกอออกมาได้ดีนะคะ ขุยมะพร้าวได้ช่วงเราปักชำนะคะ และนำไปเป็นส่วนผสมของดินปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็น บันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์นะคะ ถัดมาจะดูตัวไหนดี เดี๋ยวพี่นิพาดูเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้ก็เป็นไม้อวบน้ำนั่นแหละ กุหลาบหินนะคะ กุหลาบหินตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ ไซส์นี้ ถ้าเป็นไซส์นี้หน้าร้านเราจำหน่ายอยู่ที่ 35-50 บาทนะคะ ใครต้องการก็มาที่ร้าน พี่นิตยานะคะ อยู่ ตลาดฟ้าใสนะคะ ตลาดกลางฟ้าใส ออนไลน์ก็จะส่งได้เป็นบางชนิดนะคะ ต้นใหญ่ๆ พี่นิดก็ส่งไม่ได้เพราะว่าพี่นิดต้องแพ็คเองนะคะ ไม่มีเวลาในการที่จะ แพ็คจริงๆ ก็ส่งได้เป็นบางชนิดบางท่านนะคะ ตัวนี้ สวยมากๆ อันนี้คือฤาษีผสมนะคะ ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เล็กๆ แคระๆนะคะ ฤาษีผสมนะคะ ตัวนี้เล็กๆ แคระๆ ก็ ปักชำได้ทั้งส่วนยอดและส่วนท่อน ที่นำมาปักตัวนี้2สัปดาห์เองนะคะ ฤาษีผสมไม่ยากไม่เรื่องมากนะคะ ดินอยู่ได้ในทุกสภาพดินชอบกลางแจ้ง ลักษณะแบบนี้ถ้าติดแล้วเอาออกแดดเลยนะคะ อันนี้ให้น้องสาวชำเอาไว้ ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้อย่าปล่อยให้เขาอยู่ในร่มนานๆนะคะ เดี๋ยวเขาเน่าต้องเอาออกแดดเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ออกแดดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตรงโน้น นะคะตรงนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ ตัวนี้ อันนี้เรียกว่าเกล็ดแก้วนะคะเกล็ดแก้วขาวๆขอบขาวๆแบบนี้นะคะก็น่าขยายพันธุ์เพราะว่าเขาก็ต้องการอยู่นะคะเกล็ดแก้วก็เป็นไม้ที่อยู่กลางแจ้งได้เลยนะคะแดดได้ตัวนี้ แดดได้เลยนะคะ อันนี้เป็น สะระแหน่นะคะกินไม่ได้นะคะตัวนี้ก็เป็นไม้ประดับ นะคะไม่ใช่สะระแหน่บ้านเรานะคะบางท่านอาจจะคิดว่าคล้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดับ ไม้ประดับตัวนี้นะคะถ้าของบ้านเราจะมีกลิ่นหอมมากๆตัวนี้ใช้เป็นไม้ประดับปลูกแบบคลุมพื้นตามซอกน้ำตกตามสวนชื้นๆของเรานะคะตัวนี้แทนหญ้าปกคลุมแทนหญ้าได้เลยนะคะสำหรับ ต้นไม้ต้นนี้นะคะอันนี้ก็20 บาทนะคะ ซื้อเยอะๆ ก็15 บาทนะคะอันนี้ก็จะมีราคาประมาณนี้สำหรับ สะระแหน่นะคะส่วนด้านนี้เปปเปอร์โรเมียนะคะเปปเปอร์โรเมีย อันนี้ก็ ตัวนี้ก็5 สัปดาห์แล้วนะคะก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันเริ่มแตกยอดออกมานะคะ รากน่าจะมาแล้วล่ะ5 สัปดาห์ ราคาเมื่อก่อน20 บาทตอนนี้ ขึ้นมาเป็น80 บาทนะคะสำหรับเปปเปอร์ตัวนี้เพราะ ความขาวด่างเหลืองแบบนี้ ไม้ลักษณะนี้ได้ทุกชนิดนะคะใครมีก็โพสต์ ในกลุ่มจำหน่ายเลยค่ะช่วงนี้นะคะเปปเปอร์โรเมีย ตลาดก็ต้องการอยู่เหมือนกันความสวยงามของเขาสามารถนำไปตั้งในออฟฟิศในบ้านในที่ทำงานได้เลยนะคะน้ำไม่ต้องเยอะตัวนี้เป็นไม้อวบน้ำจัดเป็นประเภทนั้นไม่ต้องน้ำเยอะมากดูลักษณะดอกเหมือนก้านไม้ขีดนะคะอันนี้ก็คือดอกของเขา ใครยังไม่เคยเห็นดอกนะคะ ตัวนี้ดอกของเปปเปอร์ โรเมียนะคะ ดอกก็จะเล็กๆมีความน่ารักนะคะ หมดหรือยังเอ่ย เหลือตัวนี้ที่ทำเป็นไซส์3 นิ้วได้ ตัวนี้เป็นหญ้าไผ่น้ำนะคะ ไผ่น้ำ เรานำมาทำเป็นไม้ประดับได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นได้ทั้งสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะเกี่ยวกับ โรคไตนะคะก็มีคุณลูกค้าหลายท่านที่มาหาที่ร้านพินิจนะคะบอกว่าถึงขนาด ฟอกไตแล้วแต่ว่านำตัวไผ่น้ำตัวนี้ไปรับประทานนะคะอันนี้แบ่งปันความรู้นะคะ ไปรับประทานนะคะก็หมอไม่ต้องนัดฟอกไตอีกแล้วก็ตัวนี้ก็ มีประโยชน์ก่อนใช้สมุนไพรเพื่อนๆก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้นำมาเป็นไม้ประดับให้ ระยะลง ก็สวยงามไปอีกลักษณะหนึ่งนะคะสำหรับ ไผ่น้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นตอนะคะตอที่เหลือเราต้องมาบำรุงเขาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเนี่ย นำท่อน มาปลูกมาปักเอาไว้ลักษณะนี้นะคะอย่าให้ชื้นเกินไปดูแลเรื่องความชื้นตัวนี้ไม่ชอบชื้นนะคะเดี๋ยวเขาเน่าก็ปัก เอาไว้แบบนี้รดน้ำก็ดูที่ วัสดุปลูกแล้วกันถ้าวัสดุปลูก แห้งมากๆค่อยไปรดน้ำตัวที่เราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะก็มีไว้ส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะ เปปเปอร์โรเมียนะคะเนี่ยถ้าตรงไหนที่ร่มมากๆนะคะ ร่มมากๆเขาจะเน่าได้ต้องดูด้วยนะคะอันนี้ เอาละค่ะวันนี้ก็ได้รู้จักชื่อต้นไม้กันหลายชนิดเลยสำหรับไม้3นิ้วนะคะไม้ที่ ดูแลง่ายๆสามารถอยู่กลางแจ้งได้นะคะใครอยากรู้เรื่องใดนะคะไม้ชนิดไหนชื่อแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกพี่นิดได้นะคะอยากให้ทำคลิป ในเรื่องใดๆนะคะอยากให้ไลฟ์แบบไหนก็ ใต้คอมเมนต์นะคะบอกพี่นิดได้นะคะอันนี้ก็จะหาความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนานาพันไม้บายนิตยาขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะและเป็นกำลังใจติดตามให้ทั้งช่องทาง YouTube นะคะและทางหน้าเพจนะคะขอบคุณทุกๆท่านณที่นี้ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะใน2ช่องทางเลยนะคะขอบคุณค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ